โรงเรียนบ้านไร่ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ถนนบ้านไร่ทุ่งขมิ้น ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีนางวิภารัตน์พิบูลเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนักเรียนทั้งหมด 215 คน นักเรียนชาย 128 คน นักเรียนหญิง 87 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน เป็นชาย 4 คน หญิง 16 คน โรงเรียนบ้านไร่ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการ 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. การศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการพัฒนาของโรงเรียนประเด็นต่างๆ เช่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ทักษะด้านการปฏิบัติงาน กระบวนการทำงานร่วมกันของบุคลากร เพื่อนำข้อมูลดังกล่าวมาใช้ในการวางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. การวางแผน เป็นการนำข้อมูลจากการศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหาและความต้องการพัฒนามากำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และวิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยการจัดทำแผนการดำเนินงานการนิเทศภายใน ใช้เป็นกรอบในการดำเนินการนิเทศของโรงเรียน และจัดทำโครงการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับแผนการดำเนินงานการนิเทศภายในดังกล่าว 3. โรงเรียนได้ดำเนินงานการนิเทศภายในตามแผนงานโครงการที่กำหนดไว้ดังนี้ 3.1 การสังเกตการสอน เพื่อให้ครูมีการปรับปรุงการสอนให้มีประสิทธิภาพ และติดตามผลการจัดการเรียนการสอนของครู มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน เพื่อสังเกตการสอนอย่างน้อยภาคเรียนละ2 ครั้ง โดยครูผู้สอนนิเทศซึ่งกันและกันอย่างกัลยาณมิตร มีวิธีการสังเกตการสอนดังนี้ 1. สร้างความสัมพันธ์กับครู การปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงาน ให้ความสนใจและให้ข้อมูลต่างๆแก่ครู และแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงาน 2. การวางแผนสังเกตการสอน มีการประชุมปรึกษาหารือ สร้างข้อตกลง และเครื่องมือสังเกตการสอนร่วมกัน 3. การสังเกตการสอน ผู้นิเทศเข้าไปสังเกตการสอน บันทึกพฤติกรรมการสอนของครูตามประเด็นต่างๆ เช่น การจัดกิจกรรมได้สอดคล้องกับเนื้อหาที่สอน การส่งเสริมให้นักเรียนใช้กระบวนการกลุ่มในการทำงาน การให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นต้น 4. การปรับปรุงการสอน ครูนำผลการสังเกตการสอนมาใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงการสอนให้ดีขึ้นในการสอนครั้งต่อไป จากผลการดำเนินกิจกรรมสังเกตการสอนของครูในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โดยภาพรวมพบว่า ครูมีพฤติกรรมการสอนด้านการเตรียมการสอน และการจัดการเรียนการสอนพัฒนาขึ้นเป็นที่น่าพอใจ 3.2 การเยี่ยมชั้นเรียน เพื่อให้ครูผู้สอนจัดห้องเรียนให้มีบรรยากาศเอื้อต่อการเรียนรู้ โดยการประชุมชี้แจง สร้างข้อตกลงการเยี่ยมชั้นเรียน และมีการเยี่ยมชั้นเรียนภาคเรียนละ2 ครั้ง โดยผู้บริหารหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย ผลการดำเนินกิจกรรมเยี่ยมชั้นเรียนในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 โดยภาพรวมพบว่า รายการประเมินที่ปฏิบัติแล้วและเป็นปัจจุบันมีค่าพัฒนาขึ้น ทำให้ห้องเรียนมีความสะอาด น่าอยู่ มีมุมประสบการณ์ต่างๆ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ มีป้ายนิเทศ มีสถิติการมาเรียน มีข้อตกลงของห้องเรียนและมุมผลงานเป็นต้น 3.3 การศึกษาดูงาน เพื่อให้ครูได้รับความรู้และประสบการณ์ตรงจากการศึกษาดูงาน และนำมาพัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการดำเนินงานตามขั้นตอนดังนี้ ประชุมครูเพื่อคัดเลือกสถานที่ศึกษาดูงาน กำหนดวัตถุประสงค์ ติดต่อประสานงานไปยังสถานที่ที่คัดเลือก มอบหมายหน้าที่ก่อนไปศึกษาดูงาน ให้ครูได้รับทราบในการเตรียมความพร้อมล่วงหน้า มีรายงานผลการศึกษาดูงาน และนำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ซึ่งในปีการศึกษา 2556 โรงเรียนได้จัดกิจกรรมศึกษาดูงานบูรณาการกับโครงการบุคลากรก้าวหน้าสถานศึกษาก้าวไกล นำครูและบุคลากรทางการศึกษา ไปศึกษาดูงานกิจกรรมรักการอ่าน ตามโครงการศึกษาดูงานห้องสมุดและแหล่งเรียนรู้ ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 63 ณ เมืองทองธานี ได้รับมอบหมายให้ครูนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับ มาสร้างสื่อหรือนวัตกรรม คนละ1รายการ เพื่อใช้พัฒนาการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2557 จากการสำรวจและประเมินความต้องการพัฒนาครู หลังจากศึกษาดูงานพบว่า โดยภาพรวมอยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด โดยเฉพาะด้านการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครูทุกคนได้แนวคิดในการสร้างสื่อหรือนวัตกรรมของตนเอง 3.4 การประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน เมื่อสิ้นสุดการดำเนินงานตามโครงการ ได้มีการประเมินความพึงพอใจที่มีต่อการนิเทศติดตาม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา พบว่าครูมีความพึงพอใจต่อการนิเทศภายใน อยู่ในระดับความพึงพอใจมากที่สุด ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินกิจกรรมตามโครงการ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน 1. นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนแต่ละกลุ่มสาระสูงขึ้น 2. นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะทางวิชาการระดับเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่ ระดับภาค และระดับชาติ อาทิเช่น เด็กหญิงชัยรำพาพลสัง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนบ้านไร่ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันการท่องบทอาขยานทำนองเสนาะ ม.1 ถึงม.3 งานศิลปกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 63 ณ เมืองทองธานี ผลที่เกิดขึ้นกับครู 1. ปีการศึกษา 2556 ครูผ่านการประเมินวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน 4 คน 2. ครูได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดรางวัลอันทรงคุณค่า สปท. โอเปกอวอร์ด ประจำปี 2556 ระดับชาติ ครั้งที่ 63 ณ เมืองทองธานี จำนวน 3 คน ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนมีระบบนิเทศติดตามภายในที่เข้มแข็ง